ยินดีต้อนรับสู่ เค เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส ช่องที่คุณจะได้พบกับการรีวิวรถยนต์และยานพาหนะใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจรถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจาก จี เอ็ม ซี นั่นคือ สองพันยี่สิบหก GMC Savana สามพันห้าร้อย Motorhome ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่รักการเดินทางและการผจญภัย สองพันยี่สิบหก GMC Savana สามพันห้าร้อย Motorhome เป็นรถบ้านที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถบรรทุกและความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ ภายนอกของรถมีการออกแบบที่ทันสมัยและแข็งแรง ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดและล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกล้องด้านข้างแทนกระจกมองข้าง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และความปลอดภัย ภายในของ Savana สามพันห้าร้อย Motorhome ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ความสะดวกสบายสูงสุด มีพื้นที่กว้างขวางพร้อมเบาะนั่งที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ มีห้องครัวขนาดเล็กพร้อมเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ และตู้เย็นรวมถึงห้องน้ำที่มีฝักบัวและโถสุขภัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีระบบความบันเทิงที่ทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในด้านของเครื่องยนต์ Savana สามพันห้าร้อย Motorhome มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดหก ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยหกสิบสี่ ปอนด์ฟุต ซึ่งเพียงพอสำหรับการลากจูงหรือขนส่งสัมภาระหนัก ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดช่วยให้การขับขี่ราบรื่น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบความปลอดภัยของ Savana สามพันห้าร้อย Motorhome ก็ไม่แพ้ใครมีการติดตั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดและกล้องมองรอบทิศทางเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบออฟโรด Savana สามพันห้าร้อย Motorhome ยังมีแพ็กเกจเสริมที่รวมถึงยาง All Terrain ระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเพื่อให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ราคาของ Savana สามพันห้าร้อย Motorhome เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และสามารถเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถบ้านที่มีคุณสมบัติครบครันเช่นนี้ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก GMC Savana สามพันห้าร้อย Motorhome เป็นรถบ้านที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักการเดินทางและต้องการความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการผจญภัยในปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์และยานพาหนะใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่จาก เค เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ